ครับสวัสดีครับผมนายกิตติศักดิ์ เข้าครอง วันนี้เป็นวันที่ 27 เดือนสิงหาคม พ.ศ. 2564 ครับผมได้เอาพระ พิมพ์วัดระฆังของปู่พุทธยานโตพรหมรังสีเป็นผู้ปลุกเสกนะครับ พระนี้สร้างในยุคของรัชกาลที่ 4 นะครับ สร้างในรัชกาลที่ 4 นะครับ เป็นพระยุค กลางตอนต้นนะครับ พระนี้เป็นพิมพ์พระประธานนะครับเป็นพิมพ์พระประธานที่เขาเรียกกันในยุคสมัยใหม่แล้วครับ ถ้าตามหลักเรียกพิมพ์พระประธานนะครับเข่างอนนะครับเข่างอนขึ้นมาแล้วก็นี่ครับมีเส้นพระอาสนะพระทิพย์นะครับ นี่ครับ พิมพ์พระประธานนะครับพิมพ์ประธาน พระนี้สร้างในดูเส้นขอบมาครับลงมานี่ครับ สร้างในยุคของ รัชกาลที่ 4 นะครับรัชกาลที่ 4 ยุคกลางตอนต้นนะครับก็คือสร้างในยุค ยุคพระแบบนี้ทรงลักษณะแบบนี้ครับคือเป็นพระของหลวงวิจิตรนะครับในยุคของหลวงวิจิตรนะครับก็สร้างกันในปีราวในปีพ.ศ. 2395 90 95 96 97 98 90 99 นะครับสร้างในยุคนี้ครับนะครับพระทรงแบบนี้นะครับ สร้างในยุค นะครับ สร้างตั้งแต่ 2 2 3 9 4 9 5 9 6 9 7 9 8 9 9 นะครับถ้าเป็นพระ 2390 นะครับก็จะเป็นเนื้อขาวเลยครับเนื้อขาวแก่ปูนขาวนะครับ พระองค์นี้ก็ จะมีพระเกศนะครับ จรดนะครับใบหูไม่มีนะครับ นี่ครับใบหน้านะครับ มีลำคอนะครับลงมาทิ้งลงมานะครับ อกผายกระบอกนะครับดูครับ สวยครับดูลักษณะสวยมากนะครับ แล้วก็เนื้อนะครับเนื้อนี้ก็มีส่วนผสมนะครับเราดูด้วยสายตาเปล่าอย่างนี้คือเป็นเขาเรียกว่าพระเนื้อขาว อมเขียวตะไคร่นะครับตะไคร่นะครับ ตะไคร่คือนี่ครับ จะออกเป็นเนี่ยครับตะไคร่นะครับตะไคร่ครับนะครับตามตำราถ้าคนอยากเข้าไม่เข้าใจก็เข้าไปดูแต่ตำราบันทึกของหลวงปู่คำครับว่าพระสมเด็จวัดระฆังมีกี่สีนะครับมีกี่ วันหน้าผิวพรรณมีกี่สีนะครับลองเข้าไปดูนะครับ นี่เขาเรียกเขาตีว่าเป็นพระเนื้อขาวอมเขียวตะไคร่นะครับเป็นพระที่เนื้อได้ผสมส่วนผสมของว่านนะครับว่านมีหัวมีเถามีใบมีดอกนะครับเอาตำมาโขกเอาน้ำมาส่วนผสมนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อปูนผสมข้าวสุกผสมปูนเปลือกหอยนะครับ แล้วก็กล้วยนำกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมจันทร์กล้วยน้ำว้านะครับเป็นส่วนผสมนะครับ แล้วก็มีมวลสารผงพุทธคุณทั้ง5ผลศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีพวก เหล็กไหลผงไพดำนะครับแล้วก็มีดินศักดิ์สิทธิ์ดินศักดิ์สิทธิ์หลายที่ที่ท่านนำมาผสมลองเข้าไปศึกษาดูครับนะครับเราเข้ามาดูนะครับแล้วพิมพ์ลักษณะอย่างนี้นะครับเราจะเข้าใจว่าพิมพ์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์ เป็นพระพิมพ์พระประธานนะครับพิมพ์ประธานจากงอนี่ครับโค้งนะครับโค้ง สวยนะครับสวยมากนะครับนะครับ แล้วดูด้านหลังนะครับดูความสวยขององค์พระนะครับ นี่คือความเก่าธรรมชาติครับเห็นไหมครับธรรมชาตินะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับด้านหลังก็จะเป็น รอย กาบหมากนะครับนี่เรียกกาบหมากนะครับ กาบหมากนะครับแต่ไม่ใช่แล้วครับเขาจะอาจจะเป็นอะไรก็ไม่รู้แล้วครับเป็น คือ ลักษณะมันมีหลายแบบนะครับที่ตอนที่เขาวางครับตอนเขากดพิมพ์นะครับ มีลักษณะมีหลายแบบมีใช้กาบหมากใช้แผ่นกระดานใช้อะไรหลายๆแบบแล้วก็ใช้หวีเสนียด มีใช้หวีเสนียดหวีสมัยก่อนหวีเสนียดคือหวี ที่เด็ก ที่ไอเด็กๆเป็นเหาเขาก็จะมาเอามานะครับแล้วก็มีหลายๆแบบนะครับแล้วแต่ คนในยุคนั้นเพราะเป็นช่างหลวงเป็นผู้แกะแม่พิมพ์ถวายนะครับก็มีความคิดคือต้องการ ให้ออกมาสวยให้ดูมาในยุคนั้นนะครับแล้ว มีความเป็นมาทิ้งลายเส้นอย่างนี้อาจจะเป็น ออกมาเป็นลายรอยหวีเสนียดคือให้ปัดทุกข์ปัดโศกปัดโรคปัดภัยออกจากตัวคนเอาไปใช้หรืออะไรก็ได้ครับคือถ้าท่านทิ้งนัยยะเป็นพุทธพิมพ์ในองค์พระทุกอย่างนะครับให้เรามาศึกษากันถึงในยุคสมัยเรานะครับเพราะท่านสร้างพระมาเพื่อสืบทอดศาสนา เพื่อมีทิ้งนัยยะนะครับพระของท่านมีความศักดิ์สิทธิ์ใครเอาไปกราบไปไหว้ไปบูชาไปแขวนขึ้นคอไปสวดราศีลสวดมนต์ก่อนนอนแล้วสวดคาถาชินชรนะครับก็ถือว่า พระจะมีความเข้มขลังมีความศักดิ์สิทธิ์ก็จะมีคนเอาไปใช้ไปบูชาก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ใช้ดีบอกต่อ ก็ต้องเอาไปให้ลูกต่อให้คนรักต่อทอดกันไปถึง 5,000 ปีคือท่านก็ถือว่าได้ทิ้งได้ มี นัยยะไว้ในองค์พระนะครับว่า ให้สืบทอดศาสนากันนะครับ แล้วพระของท่านต้องเป็นคนดีนะครับต้องมีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระกษัตริย์เหมือนพระองค์นะครับเหมือนพ่อปู่ยันโตพงศรีเสือคังนะครับท่านได้อธิษฐานจิตไว้เพราะว่าตัวท่านมีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระกษัตริย์มากนะครับลองเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับ แล้วเราก็ต้องเอาไป คนเอาไปบูชาก็ต้องทำเหมือนที่ท่านอธิษฐานจิตไว้นะครับก็จะมีความเจริญนะครับ ดูครับสวยครับสวยมากครับเดี๋ยวผมจะลงขยายด้วยกล้อง 1600x ให้ดูนะครับ ลองครับได้พระมาเข้าบ้านก็ทำขันห้ายกเสร็จก็ ปลุกพระอาราธนาศีลบอกกล่าว นะครับแล้วก็ สวดมนต์สวดสาชิบัญชรนะครับ แล้วก็เป็นคนดีของสังคมไม่ ละเมิดสิทธิผู้อื่นนะครับ แล้วพระก็จะมีความเข้ม มีความศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเราและเราก็จะมีความเจริญนะครับ พระก็คือพระนะครับ พระท่านไม่มีกิเลสนะครับถ้ามีแต่ ท่านมีแต่ของศักดิ์สิทธิ์มีแต่ความส่งคิดไว้เลยครับพระนี่ท่านจะมีแต่ความส่งเสริมมีแต่ส่งเสริมหนุนตัวเราให้มีความเจริญรุ่งเรืองถ้าเราเป็นคนดีกราบไหว้บูชาสวดมนต์นะครับ อย่าไปคิดอย่างอื่นครับพระ ก็คือเหมือนของศักดิ์สิทธิ์เหมือนทองครับพระนี่เปรียบเสมือนทองคนสมัยโบราณเขาจะนับถือทองครับทำไมในองค์พระทำไมถึงมีทองนะครับ ก็นี่แหละครับเพราะว่าพระ เหมือนทองตกลงไปในขี้นะครับหยิบขึ้นมาก็เป็นทองพระเหมือนกันครับเหมือนกันครับไปอยู่ตรงไหนก็เป็นพระนะครับเพราะพระ จะไม่ทำให้คน ถ้าเป็นพระแท้ๆของดีๆของศักดิ์สิทธิ์ก็จะช่วยสั่งใครได้ใครไปอยู่กับใคร ไปอยู่ที่คนดีๆก็จะทำให้คนนั้นมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับถ้าคนนั้นปฏิบัติตน เหมือนที่คนที่เขาอธิษฐานจิตมาว่า เอาไปแล้วต้องไป เอาไปต้องไปกราบไปไหว้ไปบูชาไปสวดมนต์รัตนศีล แล้วก็เป็นคนดีนะครับแล้วก็ จะได้สืบทอดศาสนาต่อไปแล้วใช้ดีก็บอกต่อบอกต่อไปก็เหมือนได้เราได้ส่งทอดไปสืบทอดศาสนาต่อไปแล้วพระก็จะส่งเสริมตัวเรานะครับ มันเป็นธรรมชาติอยู่นะครับของดีของศักดิ์สิทธิ์อย่าไปคิดอย่างอื่นอย่าคิดในทางไม่ดีนะครับ ของดีต้องส่งเสริมเราดีอยู่แล้วครับบางคนคิดต้องอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ ของดีก็คือเป็นของดีนะครับเขาไม่พระนี่ท่าน ต้องเข้าใจเรื่องพระนะครับต้องเข้าใจเข้าให้ถึงกันครับเรื่องเข้าให้ถึง ไม่ใช่ต้องเป็นอย่างงู้นต้องอย่างนี้ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ นะครับ แต่พอเราก่อนจะรับพระมาเข้าบ้านมาถูกเรา ต้องทำขันธ์ห้านะครับก่อนธูป5ดอกเทียน2ดอกดอกไม้ขาว5ดอก อัญเชิญเสด็จท่านเข้าบ้านอัญเชิญท่านแล้วก็ปลุกท่านนะโม3จบพุทธังรัตนังธัมมังรัตนังสังฆังรัตนังพุทธังปสิเมธัมมังปสิเมสังฆังปสิเมนะมะปะทะนะโมพุทธายะนะมะปะทะนะโมพุทธายะนะมะปะทะนะโมพุทธายะแล้วก็เชิญบอกกล่าวท่านบอกขออัญเชิญบารมีพระพิมพ์วัดสมเด็จวัดคังที่ปู่ผู้ยันโตพงศรีได้ปลุกเสกขออัญเชิญเทวดาที่ได้ปกปักรักษาอยู่ในพระองค์พระนี้ข้าพเจ้าได้นำมาเพื่อในบริสุทธิ์ ที่ได้นำมานี้เพื่อต้องการนำมา ปกปักรักษาคุ้มครองให้ตัวข้าพเจ้ามา ค้ำคูณหนุนให้มีความเจริญรุ่งเรืองแคล้วคลาดปลอดภัยทั้งครอบครัว แล้วลูกจะหมั่นอาราธนาศีลสวดมนต์เป็นคนดีของสังคมเพื่อมีจิตใจยึดเหนี่ยวในพุทธศาสนาเพื่อจะเผยแพร่พุทธศาสนา นั่นแหละครับให้เราเป็นปฏิบัติตามที่ท่านอธิษฐานจิตมาแล้วเราก็จะได้ดีๆนะครับไม่ใช่มีได้พระมาไม่ทำอะไรเลยมาวาง นะครับท่านยังไม่รู้เลยครับเราต้องอัญเชิญมาเข้านะครับเพราะในองค์พระเขามีของศักดิ์สิทธิ์นะครับ คือต้องเข้าให้ถึงพระสมเด็จวัดระฆังนะครับบางคนบอกว่ามีพระสมเด็จระฆังทำไมมันอย่างนี้ก็คือเราไม่พูดไม่ทำแบบนี้ครับ เรามีแต่ขอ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 อย่างเดียวไม่ได้นะครับเราต้องเข้าใจเรื่องนี้นะครับ ครับเดี๋ยวผมขยายด้วยกล้อง 1600x ให้ดูนะครับ นี่ครับลงขยายด้วยกล้อง 1600x นะครับก่อนจะดูอะไรเราต้องดูใบหน้านะครับเราจะดูอะไร เราจะดูต้นไม้แล้วก็ดูดอกไม้ก่อนนะครับเราจะดูคนก็ดูใบหน้าก่อนนะครับ เราจะดูพระพุทธรูปเราก็ต้องดูใบหน้าท่านก่อนนะครับดูพระพักตร์ท่านนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ นี่คือเป็นธรรมชาติของใบหน้าใบพักแบบ ใบหน้าของพระสมเด็จระฆังองค์นี้นะครับ นี่ครับดูความเก่าความแห้ง ความแห้งความเก่านะครับดูครับเดี๋ยวขยายดูเนื้อท่านนะครับเนื้อท่านจะขาวนวลนะครับดูผมว่ามีแคลไซต์งอกมาด้วยในข้างในครับเห็นไหมครับแต่เรายังมองไม่เห็นเราต้องขยายดูครับ นี่ครับขยายดูลึกๆนะครับนี่เห็นด้วยครับจริงด้วยครับเห็นไหมครับนี่คือเราจะมองไม่เห็นนะครับนี่เราขยายด้วยดูเนื้อข้างในครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่แหละครับ เราดูตาเปล่าไม่เห็นนะครับนี่เขาเพิ่งจะงอกออกมาอยู่ในเนื้อครับยังไม่โผล่มายังเนื้อผิวนะครับแต่เรามองเข้าไปเห็นนะครับนี่กำลังจะงอกออกมา พองอกเขางอกมา ถ้าอีกเป็นร้อยร้อยปีเขาจะเป็นก้อนใหญ่ๆวางตรงนี้ครับนะครับนี่เศษหยกเศษผงรัตนะนะครับเต็มเลยนะครับเห็นไหมครับพระยุคของรัชกาลที่4เนี่ยคือเศษหยกเศษผงรัตนะจะเยอะนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับเป็นธรรมชาติในพระยุคนั้นนะครับ นี่ครับ คือพระในยุคของรัชกาลที่4เนี่ยเยอะมากนะครับแต่ถ้ายุคต้นนะครับยุคต้นเนี่ยเหล็กไหลเยอะครับเหล็กใหญ่จะเหล็กไหลเยอะนะครับ ดูครับ ต้นๆเลยนะครับอยู่เหล็กไหลเยอะ นี่ครับ นี่ครับดูครับ ทีนี้เนี่ยทีนี้เราจะรู้นะครับนี่ครับ นี่เขียวๆนี่อะไรครับดูด้วยนะครับเขียวๆนี่เราต้องดูใยผ้านะครับ โอ้นี่คราบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับคราบดินศักดิ์สิทธิ์ดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับคราบดินศักดิ์สิทธิ์ดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าดินและคราบน้ำว่านนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับมันจะแตกต่างกับคราบหยกนะครับแตกต่างกันนะครับ นี่เราเปรียบเทียบทั้งอย่างนี้คืออย่างนี้ครับอย่างนี้คราบน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับอย่างนี้คราบน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับคราบน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ นี่คราบน้ำอ้อยเคี่ยวเราต้องดูเป็นนะครับต้องดูให้เป็นนะครับ เห็นไหมครับเมื่อกี้เม็ดเมื่อกี้ครับที่ต้องโผล่มาครับเห็นไหมครับนี่ครับเห็นไหมครับ เรามองแทบไม่เห็นนะครับนี่ขยาย 1,600 นะครับเดี๋ยวแทบมองไม่เห็นนะครับ นะครับ ทีนี้อะไรนี่คืออะไรครับนี่อะไรครับต้องดูนะครับ เราขยายอีกทีนะครับ แคลไซต์เต็มเลยครับแคลไซต์งอกขึ้นมานะครับ ทีนี้เราก็จะดู โอ้แคลไซต์งอกครับคราบดินศักดิ์สิทธิ์ดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่านะครับพวกนี้นะครับ นะครับเห็นไหมครับไม่ใช่คราบพวกผงรัตนะนะครับเห็นไหมครับจะแยกแยะให้ออกนะครับ นะครับ องค์นี้จะดูง่ายครับดูง่าย นะครับน้ำว่านนะครับ นะครับ นี่ครับ แคลไซต์ขึ้นเต็มเลยครับองค์นี้ครับนี่ครับข้าวน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับดูครับ เนี่ยพวกนี้ข้าวน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับข้าวน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ ถ้าคนอยู่ต่างจังหวัดจะรู้ครับเพราะต่างจังหวัดถนนโลกลูกรังเขาจะเอาน้ำ ไอ้พวกไอ้สาเหล้าน้ำอ้อยเคี่ยวไปเทครับให้มันเหนียวนะครับพระเหมือนกันครับเขาต้องการให้พระ มีความคงทนไม่แตกไม่ลานไม่ร้าวนะครับให้เกิดความคงทนนะครับนี่ครับฟันทนได้เลยครับนี่งอกขึ้นมาไหมครับ เห็นไหมครับนี่ครับเนี่ยจุดนี้ครับคือไม่ต้องมาดูแล้วครับตามจริงดูแค่นี้จบเลยครับกลับบ้านได้เลย นะครับถ้าเราไปเจอข้างเจอที่ร้านแผงพระเราเห็นปุ๊บเราคว้าเท่าไหร่ นะครับถ้าเราต้องการเราก็บูชาเลยครับนี่ครับนี่คือจุดเลยครับนี่ครับ อยู่ด้านบนนะครับเห็นไหมครับ จบเลยครับจบเลยนี่คือเนี่ยเป็นอย่างนี้ครับ เขางอกขึ้นมาอย่างนี้ครับดูรากเขาแต่ที่เรามาดูรากนะครับ นี่ครับรากเขาอยู่นะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับรากเขาอยู่ด้านในครับเห็นไหมครับ รากขึ้นมาไล่ขึ้นมาครับอยู่ด้านนู้นนะครับดู นี่ครับดูครับนี่ธรรมชาตินะครับ นี่ธรรมชาตินี่คือแคลไซต์แท้เป็นอย่างนี้ครับนี่อีกเม็ดหนึ่งครับ นี่ครับเม็ดหนึ่งครับจบเลยอย่างนี้ครบอายุ160ปีขึ้น 100% 160 170 ปี 100% นะครับ นี่คือคราบดินศักดิ์สิทธิ์ดินเจ็ดโป่งดินป่าคราบน้ำว่านนะครับเห็นไหมครับ พวกเขียวๆพวกนี้เราขึ้น ถ้าเป็นเราก็เรียกว่าลานะครับลาคราบลาคราบตะไคร่ครับคราบตะไคร่นะครับ คราบลาคราบตะไคร่นะครับ เรียกได้หมดนะครับเพราะในมวลสารมีหมดตะไคร่ใบเสมาคราบตะไคร่ดินรอบโบสถ์ก็มีนะครับอยู่ในนี้ครบหมดเลยครับพระยุคนี้ครับ นี่โผล่มาแล้วครับนี่ครับ นี่โผล่มาแล้วครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ พระเขาหดเหี่ยวลงไปเขาก็เจอ แล้วก็แคลไซต์ก็งอกขึ้นมานะครับนี่ครับ อย่างเงี้ยฟันธงเลยครับ ของเราแบบไม่มีอย่างนี้แล้วครับเห็นไหมครับเขาโผล่ขึ้นมาครับเนี่ยโผล่ขึ้นมาเนี่ยผุดขึ้นมาพอผุดมาพวกนี้ก็แตกออกแตกออกแตกออกนะครับพอพระเขาเหี่ยวลงไปครับเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ดูองค์พระนะครับ โอ้ผงรัตนะเยอะครับ ผงหยกเม็ดหยกผงหยกผงรัตนะเยอะครับ ดูนี่ดูคราบ ปลาคราบตะไคร่ใบเสมาคราบน้ำว่านนะครับดูครับนี่ครับทั้งนั้นเลยครับ แต่พวกนี้ก็คือคราบน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ วิธีดูพระโบราณนะครับ องค์นี้สวยมากโอ้โหนี่ ไม่ต้องสืบเลยครับเนี่ยขึ้นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่คือฟันธงเลยครับ เห็นไหมครับเขาขึ้นอย่างนี้ครับแคลไซต์ครับ เห็นครับเขาขึ้นอย่างไหนครับเราต้องดูรากนะครับมาจากไหนครับเขาไหลมาจากข้างบนนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยไหลลงมานะครับงอกลงมาเขาหินงอกหินย้อยครับนี่ครับนะครับจากข้างบนลงล่างนะครับ เป็นธรรมชาติของพระนะครับดูครับ เนี่ยธรรมชาตินะครับแบบนี้ครับ พวกนี้คราบตะไคร่ครับนะครับคราบตะไคร่คราบน้ำว่านนะครับเขียวๆพวกนี้ครับเห็นไหมครับ ตามตำรานะครับพวกนี้ตามตำรานะครับ ไอ้แดงๆนี่ไม่ใช่นะครับเศษผงเศษกล่องพระนะครับ นี่ครับดูคราบปลาคราบตะไคร่ คราบน้ำว่านนะครับ สวยครับพระชุดนี้สวยมากครับนี่ สวยครับธรรมชาติสวยนะครับ อันนี้เราแค่ดูแค่จบแล้วครับถือว่าสุดยอดนะครับ ดูเม็ดนี้หน่อยครับคืออะไรครับ เห็นเมื่อกี้เม็ดใหญ่ๆจบเลยครับคือเป็นพระแท้ โอ้นี่ครับ นี่เม็ดอะไรครับดูให้ดีนะครับ อันนี้ผงรัตนะครับผงรัตนะครับ รัตนะก็มีพวก พลอยครับพลอยก็มีหลายสี เพชรนิลจินดานะครับพวกนะครับมีหลายสีไหมครับ นะครับตอนแรกผม ไม่ได้ขยายกล้อง 1600x ผมขยายแค่ 1000x ผมก็นึกว่าเป็นพวกคราบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับเห็นไหมครับ พอขึ้นมาแล้วก็จะมีเกล็ดๆพวกนี้ก็คือคราบ แคลไซต์งอกขึ้นมาตามด้วยครับเห็นไหมครับเพราะเขาใช้ทุบบดนะครับทุบบดแล้วขึ้นมานะครับ แล้วมีความเงาไหมครับเนี่ยธรรมชาตินะครับ เม็ดนิดเดียวนะครับเม็ดไม่ใหญ่นะครับ ครับธรรมชาตินะครับ นี่อะไรครับเนี่ย นี่ครับ เอาเม็ดนี้ก่อนครับนี่คือ ใช่ครับนี่คือแคลไซต์จุดเตตัง คนโบราณเขาบอกจุดเตตังนะครับ แต่คนเข้าไม่ถึงก็ ดูไม่ออกว่าอะไรนะครับ นี่ครับ เพราะพวกนี้มันซับซ้อนมากนะครับ เห็นไหมครับซับซ้อนมากนะครับเห็นไหมครับ ครับซับซ้อนมากนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่คืออะไรครับรู้ไหมครับ ถ้ายุ่ยๆอย่างนี้ครับเป็นยุ่ยๆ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 ออกมาเป็นเม็ดๆอย่างนี้ครับยุ่ยๆอย่างนี้นะครับคือนี่เศษพระหักแตกพระกำแพงครับ เศษพระหักแตกเขาทุบบดนะครับตำนะครับก็ออกมายุ่ยๆนะครับนี่คือแล้วก็มีแคลไซต์ ขึ้นมาเต็มไปหมดนะครับนี่คือเศษพระหักแตกพระกำแพงนะครับเห็นไหมครับแคลไซต์ขึ้นมาเต็มนะครับนะครับ แคลไซต์นี่คือเศษพระหักแตกพระกำแพงเป็นพระที่เนื้อยุ่ยหมดแล้วครับ ยุ่ยแล้วตามจริงเขาไม่แดงอย่างนี้นะครับคือเราใช้ไฟส่องเข้าไป แล้วพระเขาไปเดิน น้ำมันจันน้ำพวกไอ้ คราบน้ำอ้อยเคี่ยวพวกว่านเว่นเขาจะไปจับตัวขึ้นมาเงาผมแคลไซต์เงาขึ้นมานะครับ ปกติเขาจะไม่อย่างนี้หรอกครับ ครับดูความเก่าดูครับนี่ครับเป็นแท่งเลยครับนี่เป็นแท่งเลยครับแคลไซต์ครับ นะครับเป็นแท่งเลยครับ นี่ครับเป็นแท่งเลยครับ เห็นไหมครับขึ้นใหม่ขึ้นเก่าเราดูสีออกเลยไหมครับเห็นไหมครับ เราจะดูสีออกทันทีครับเนี่ยขึ้นใหม่ขึ้นเก่าไหมครับเนี่ยจะรู้เนี่ยนี่เก่าโบราณเนี่ยอายุร้อยอย่างนี้160กว่าปีนะครับ160 170ตามอายุนะครับคือพระองค์นี้อายุก็160กว่าปีนะครับอันนี้ขึ้นก็ขึ้นหลักร้อยครับนี่หลักร้อยครับพวกนี้หลักร้อยหมดแล้วครับเห็นไหมครับ นี่ขึ้นอันนี้ขึ้นใหม่มาอีกครับใหม่มาอีกประมาณ ก็ต่ำลงมาเรื่อยๆครับนี่ครับนี่เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับเหล็กไหลผงไผ่ดำ นะครับ เม็ดนี้เม็ดอะไรครับ เล็กเล็กเล็กนิดเดียวครับ โอ้เม็ดหยกครับหยก นะครับถ้าเราขยายดูจะดูเป็นหยกครับหยก หยกเศษหยกครับเศษหยก เศษหยกครับ เศษหยก นะครับนี่เห็นไหมครับพวกนี้คราบ น้ำว่านครับคราบน้ำว่านครับออกจากสีคราบลาคราบลาคราบตะไคร่ครับเป็นอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ นะครับคราบของศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับ คราบน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ แดงๆดำๆนะครับ สวยครับธรรมชาติครับสวยเราดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังองค์พระนะครับ ด้านหลังองค์พระนี่เป็น ถ้าเรียกรวมๆก็เรียกหลังกาบหมากนะครับแต่บางคนถ้าเขาเข้าถึงมันก็มีทั้ง คราบ รอยหวีเสนียดนะครับเพื่อให้เสนียดจันไรออกไปนะครับมีหลายๆแบบนะครับ บางคนก็เรียกหลังกาบหมากนะครับ มีหลายแบบนะครับ นะครับนี่ครับเดี๋ยวแคลไซต์เต็มไปหมดครับยิ่งมีหลุมมีบ่อนี่แคลไซต์ยิ่งเยอะครับเพราะเขามีรอยขูดออกเป็นเอาใช้เสนียดนะครับดูไม่เท่ากันแล้วครับดูครับ ไม่เท่ากันครับบิดบิดงองอครับเพราะว่าหดนะครับเพราะพระเขาหดเขาย่นย่อนะครับ ถ้าตรงปื้ดนะปลอม 100% นะครับดูครับเขาขึ้นธรรมชาติอย่างนี้ผมพุทธคุณทั้ง5ผมขึ้นพุทธคุณทั้ง5เราขึ้นมาพร้อมกับคราบแคลไซต์ที่อายุมากกว่า160 ปีนะครับนี่ครับเพราะอยู่ในสีแบบนี้พระวรรณะผิวพรรณอย่างนี้เขาจะออกเป็นสีแบบนี้นะครับนี่ครับเป็นก้อนนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ดูง่ายครับนี่ครับแคลไซต์นี่ครับนี่ครับนี่ก้อนนะครับนี่คือผงพุทธคุณทั้ง5นะครับขึ้นมาพร้อมแคลไซต์นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับดูง่ายๆเลยครับเห็นไหมครับนี่แต่พวกนี้ก็คืออันนี้คือข้าวน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับอันนี้พวกน้ำว่านนะครับน้ำว่านนี่คือแคลไซต์ขึ้นใหม่นะครับแคลไซต์ขึ้นใหม่นี่แคลไซต์ขึ้นใหม่นี่แคลไซต์เก่าต้องเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับนี่คือผงพุทธคุณทั้ง5แล้วแคลไซต์ครอบอีกทีหนึ่งนะครับ ต้องดูให้ดีครับบางทีเราก็ผิดพลาดนะครับก็ขอขมาโทษนะครับเพราะว่าบางอันใกล้เคียงกันมากครับเหมือนผงเม็ดศิลาที่คุณนะครับใกล้เคียงมากนะครับนี่ครับเนี่ยแคลไซต์ครับนี้ขึ้นยังไม่สุดนะครับนี่ยังเป็นหลุมอยู่ครับอันนี้ขึ้นจะปิดแล้วครับเห็นไหมครับ เนี่ยเขาดูกันอย่างนี้ครับวิธีดูแคลไซต์ครับถ้าเป็นปืดนะคือพวกของดู ถ้าเป็นของเกฟดูครับส่องเข้าไปรู้ทันทีครับ มันจะแตกต่างกันนะครับดู นี่ครับธรรมชาตินะครับนี่คือธรรมชาตินี่ครับดู เนี่ยเป็นเม็ดเม็ดเม็ดนะครับ ลุยๆลงมาครับนะธรรมชาตินะครับ นี่ครับนี่คือธรรมชาติ งอกขึ้นแบบธรรมชาติเพราะว่าเขาเป็นหลุมนะครับพอใช้รอยหวีเสนียดก็คือเรือรอยกลับหมากนะครับ ธรรมชาตินะครับ คือผ้าชุดนี้คนได้ไปเพราะมีบุญวาสนานะครับที่เขามาสร้าง ห้องน้ำเขา นะครับ บุญครับโทรเข้ามาเยอะกันเยอะแยะเลยครับ โทรกันมาเยอะแยะเลยแต่ว่า คนไหนที่ ลงมือทำคนนั้นก็ได้ก่อนนะครับ พอได้ไปนะครับ ได้ไป เราให้หลายองค์นะครับ หลายองค์หลายพิมพ์นะครับไม่ใช่พิมพ์เดียวนะครับ นี่ครับดูครับน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับเห็นไหมครับ น้ำอ้อยเคี่ยวเขาจับตัวอยู่ในหลุมนะครับเห็นไหมครับ นี่น้ำอ้อยเคี่ยวต่อไปเขาก็จะหลุดออกมาครับแต่จะหลุดทันหรือเปล่าครับนี่คือน้ำอ้อยเคี่ยวครับ คือเขาจะเน่าครับเน่าแล้วก็เขาเน่าเพราะน้ำอ้อยเคี่ยวนี่เขาจะเหนียวมากครับเหนียวนะครับดูว่าจะมีความเหนียวไหมครับเนี่ยนี่ครับเป็นเหนียวเป็นตังเลยครับเหนียวนะครับ นี่เขาเป็นหลุมนะครับหลุมข้างในนี้อีกนะครับเดี๋ยวขยายให้ดูนะครับ อยากให้ดูนะครับข้างในนั่นครับเห็นไหมครับเห็นครับอยู่ด้านในไหมครับ นะครับข้างในนู่นมีอีกครับหนึ่งงอกอยู่ข้างในอีกครับอยู่ด้านในมีอีก นะครับของแท้ต้องงอกข้างในงอกออกมางอกออกมาครับ พองอกมาก็มารวมตัวกันครับรวมตัวกันมาเป็นเม็ดแข็งๆเป็นหินนะครับข้างนอกครับพอมาโดนอากาศข้างนอกก็เป็นหินนะครับนี่ อันนี้ไหมครับงอกข้างบนก่อนครับเห็นไหมครับ นี่เริ่มปิดรูนี้แล้วครับเห็นไหมครับ นะครับนี่คือเนี่ยพอตรงนี้เขาเน่าถ้าเขาหลุดไม่ทันนะครับเขาจะเจอแคลไซต์ครอบก่อนงอกออกมาก่อนแต่เขาหลุดมาเขาจะเป็นหลุมลึกนะครับนี่ครับเป็นธรรมชาติแล้วหลุดมายุคไหนยุคไหนปีไหนยุคไหนนะครับ ถ้าหลุดมาเร็วแคลไซต์ก็จะขึ้นเม็ดใหญ่ถ้าหลุดเพิ่งหลุดเร็วๆนี้มันก็เป็นแค่แคลไซต์เล็กๆอยู่ด้านในนะครับ ต้องเปรียบเทียบเคียงให้ได้นะครับเราจะเล่นของเก่านะครับ ถ้าเป็นคนสมัยใหม่เขาเรียกว่า คราบมีคราบเน่า มวลสารเน่าครับแล้วก็เป็นปนกันเป็นผงหลุดออกมานะครับ วิธีดูนะครับ นี่แคลไซต์นะครับเห็นไหมครับพอผิวพรรณวรรณะพระเป็นแบบนี้แคลไซต์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับ ขึ้นสีไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็เหล็กไหลผงไผ่ดำเศษพระหักแตกพระกำแพงนะครับ เห็นกันชัดๆนะครับนี่ครับนี่เศษพระ เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนเขาจะเน้นเหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับเพราะว่า ถึงมายุคสมัยเรานี่ก็ยังมีความนับถือศักดิ์สิทธิ์อยู่นะครับบางคนยังหากันอยู่นะครับ เพราะว่าเป็นแร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับ ใครมีครอบครองถือว่าสุดยอดยิ่งอยู่ในพระสมเด็จพระคังมียิ่งมีพุทธคุณมากเลยครับ มีแต่คนอยากได้กันนะครับ ของนี้เขาอยู่พระนี่เขาเลือกคนอยู่นะครับคนที่ต้องปฏิบัติดีทำดีนะครับคือดีไม่ใช่ดีสุดๆนะครับคือดีดีกว่าดีให้แบบดีแบบว่าคือดี คือเป็นคนทำหากินบริสุทธิ์ไม่เบียดเบียนคนอื่นนะครับคือไม่ละเมิดสิทธิผู้คนอื่นแล้วก็หมั่นทำบุญทำทานอาราศีลสวดมนต์นะครับแล้วก็ เป็นคนที่สืบศาสนานะครับ เขาจะชอบมาอยู่นะครับ เอาแค่ตัวเรานี่แหละครับ ชอบทำนุบำรุงศาสนาปฏิสังขรณ์วัดวารามนะครับ ทำบุญให้ทานมาตลอดตั้งแต่เด็กกับแม่เนี่ยบวช นับบวชไม่ได้นะครับเพราะตั้งแต่ ฝังลูกนิมิตทำบุญเนี่ยโอ้ทำมาตั้งแต่เด็กจนโตจนโอ้โหมหานับไม่ได้นะครับทุกวันนี้ทำมาตั้งแต่เด็กจนโตนะครับ เป็นคนชอบทำ แล้วท่านก็จะมาดูนะครับไปไหนเนี่ย บางทีเหมือนอยากไปเดินตรงนี้ ก็ไปเจอนะครับทุกวันเนี่ย ถ้ามีพวกกลุ่มที่ขายพระวางๆกันน่ะ บางทีถ้าผมเดินไปผมต้องเจอเพราะท่านเหมือนโดนจิตให้เราไปเอามานะครับองค์สององค์ก็ให้ไปเอามานะครับบางที เจอเยอะก็เอามานะครับ บางทีไม่มีเงินท่านก็โดนให้เรามีเงินไปเอามาเหมือนส่งให้เราไปเอานะครับ เขาก็วางขายกัน นะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็ ถ้ามีโอกาสเขาคงจะได้อีกนะครับ ถ้าวันไหนสวดชินบัญชรว่างๆสวด9คาบ10คาบ10กว่าคาบขึ้นเนี่ยวันนั้นอ่ะอย่างคือรู้สึกท่านจะส่งจิตให้ไปเอาพระอีกละ คือถ้าไปเดินตรงไหนอ่ะจะเจอนะครับ เจอองค์สององค์เขาต้องเอาหมดนะครับเพราะท่านให้ไปเอานะ นะครับสมัยก่อนนะ ทุกวันนี้ก็คงยังไม่มีแล้วครับ บังเอิญพระในสายแบบนี้คนเขาไม่เข้าใจครับเพราะสมัยนั้นยังไม่มีกล้องแบบนี้ครับ เขาไม่เข้าใจนะครับ ขนาดผมมีเยอะแยะเลยนะครับ ถ้าท่าน ให้ไปเอาก็ต้องไปเอาครับ <laughs> เหมือนก็แปลกเหมือนกันนะครับบางทีขับรถหลงเข้าไป อ้าวไปเจอเขา เปิดท้ายขายของไปเดินอ้าว ไปเจออีกแล้วเอาต้องเอามาอีกแล้วนะครับมันก็ไปเจอครูบาอาจารย์ก็ต้องเอามานะครับ เป็นบุญของเราครับที่ ครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับครับสวัสดีครับ